สาธุชนทั้งหลาย บัดนี้ ได้เวลามาบำเพ็ญเพียรภาวนา ด้วยการสาธยาย มงคลละสูตร มงคลสามสิบแปดประการกัน ท่านสาธุชนทั้งหลายมาเถิดมาอนุโมทนา แสดงความชื่นชมยินดีในบุญกุศลที่จะได้สร้างร่วมกัน ในแต่ละวันในแต่ละคืน ได้เวลาแล้ว มาเถิดท่านสาธุชน เสียงธรรม เสียงเทศสร้างสุขสี ธรรมะสนอควาดนตรีเพราะพริ้ง ทำจิตให้สงบ ทำจิตให้เป็นเลิศ เพื่อฝึกตนก่อนที่ไม่มีโอกาสจะได้ฝึกกัน บัดนี้ เราจะสวดมงคลสูตรกันแล้ว ขอให้ได้ตั้งใจ ยมทูตได้ส่งจดหมายมาเตือนเราหลายฉบับแล้วนะโยม เส้นผมบนศีรษะเหมือนกับยมทูต ได้ส่งจดหมายมาเหน็บไว้บนหลังคาบ้านว่าผมงอกแล้วนะ ผมงอกเปลี่ยนสีแล้ว จดหมายยมทูตมาเหน็บบนหลังคา จดหมายยมทูตมาเหน็บที่ ฝาผนังบ้าน เจ็บหลังแล้ว ฝาผนังบ้านอุปมาดังหลังของคนท้องของคน ฝาผนังผืนใหญ่ตอนนี้มันเหน็บไว้ที่ฝาผนังแล้วปวดหลังเหลือเกิน ปวดท้องเหลือเกิน บังคับไม่ได้เลยว่าไม่ให้ปวด ยมทูตส่งจดหมายมาเตือนแล้ว มาเหน็บไว้ที่หน้าต่างบ้าน เราเปิดหน้าต่างออกไปเราก็มองเห็นโลกข้างนอก เปลือกตาของเราก็เหมือนกับหน้าต่างบ้านก็แล้วกัน เราเปิดตาเมื่อไรก็เห็นโลกข้างนอกเมื่อนั้น จดหมายยมทูตมาเหน็บไว้แล้ว ที่หน้าต่างบ้านท่านสาธุชน บัดนี้สายตาก็ฝ้าฟาง มองไม่ชัดสั้นบ้างยาวบ้าง ตามเรื่องตามราวของธรรมชาติของมัน จดหมายยมทูตได้มาเหน็บไว้แล้วที่ลูกกรงบ้าน ฟันเป็นซี่ๆก็คล้ายลูกกรงเหมือนกัน ฟันเริ่มโยกเริ่มคลอน ตอนที่ฟันดีๆก็ไม่ค่อยจะมีกิน แต่พอเริ่มจะมีกินฟันก็จะเคี้ยวไม่ได้แล้ว จดหมายยมทูตมาเตือนแล้วบอกว่าอายุเยอะแล้วนะ มัวทำอะไรอยู่ จดหมายยมทูตมาเหน็บไว้ที่เสาบ้าน เหน็บไว้แล้วที่ขาที่แข้ง ปวดขาปวดแข้งเหลือเกิน หัวเข่าก็ปวด ข้อเท้าก็ปวด กระดูกเส้นเอ็นปวดไปหมดทั้งเนื้อทั้งตัว มาเหน็บไว้ที่เสาบ้านแล้วอ่านจดหมายยมทูตกันเถิด ว่าเวลาของชีวิตมีน้อย จดหมายยมทูตมาเหน็บไว้ทั่วไปหมด ก็ขอให้ได้ตั้งใจมาอ่านจดหมายของยมทูตกัน และเราจะได้สร้างบุญร่วมกัน เพื่อจะได้ไม่ต้องกลับมามีร่างกาย ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดก็คือเข้าสู่พระนิพพานมีความเป็นพระโสดาบันเป็นเบื้องต้น หากทำได้ในชาตินี้ปิดประตูนรกแน่นอน แต่ตราบใดที่ยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันยังไม่ได้ละสักกายทิฏฐิ ยังไม่ได้ละวิจิกิจฉายังไม่ได้ละศีลพัตตปรามาส สามข้อนี้ยังมีอยู่ ต่อให้ดีขนาดไหน ดีหมื่นดีแสนดีล้าน ศีลดีขนาดไหนทำดีขนาดไหนก็ยังมีโอกาสไปนรก ชาตินี้เป็นเวลาของชีวิตที่จะมีโอกาสได้ทำขอให้มาร่วมทำกันเถิด บัดนี้เราจะได้สวดมงคลสูตรพร้อมกันแล้วบอกญาติพี่น้องนะโยมมาเถอะ นะมารวมกันตรงนี้ นะแชร์ออกไปบอกกันออกไปว่ามาเถิดพระท่านมานำสวดมนต์ถึงบ้านแล้ว พระท่านไม่ได้เล่น เฟซบุ๊ก แต่ท่านใช้ เฟซบุ๊ก ทำงาน ให้ให้ธรรมะได้สื่อกระจายออกไป อย่าได้มีอคติเลย ท่านมาดีท่านหวังดี ท่านไม่มีการตลาดมาเรียกร้องอะไรมาขออะไร หรือว่ามาจูงใจ ให้ใครจะต้องเสียเงินเสียทอง มาด้วยความหวังดีมาแล้ว มาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาไม่เอาดีกว่าเนาะ โกโกวาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ได้ยินบ่อยเหลือเกินอันเนี้ย อ่าตั้งใจนะมาเถิดมาสวดมนต์กัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อาเสวนาจะภารานัง การไม่คบคนพาล ปัณฑิตานันจะเสวนา การคบบัณฑิต ปูชาจะปูชนียานัง การบูชาต่อบุคคลควรบูชา เอตัมมังคารมุตตมัง กิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ปฏิรูปเทสวาโสจา การอยู่ในประเทศอันสมควร ปุเพจากตปุญญาตา การเป็นผู้มีบุญได้ทำไว้ก่อน อัตตสัมมาปณิธิจา การตั้งตนไว้ชอบ เอตัมมังคารมุตตมัง กิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด พาหุสัจจันจาสิปัญจา การเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมาก การมีศิลปวิทยา วินโยจะสุสิกขิโต วินัยที่ศึกษาดีแล้ว สุภาษิตาจยาวาจา วาจาที่เป็นสุภาษิต เอตัมมังคารมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด มาตาปิตุอุปัฏฐานัง การบำรุงเลี้ยงมารดาบิดา พุทธทารสสังคโห การสงเคราะห์บุตรและภรรยา อาณากุราจกัมมันตา การงานที่ไม่ยุ่งเหยิงสับสน เอตัมมังคารมุตตมัง กิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ทานันจะธรรมจริยาจา การบำเพ็ญทาน การประพฤติธรรม ยาตกานันจะสังฆโห การสงเคราะห์หมู่ญาติ อานาวาชานิกัมมานิ การงานอันปราศจากโทษ เอตัมมังคารมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด อารติวิรติปาปา การงดเว้นจากบาปกรรม มัชฌปานาจะสัญญโม การเหนี่ยวรั้งใจไว้ได้จากการดื่มน้ำเมา อาปมาโทจะธัมเมสุ การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย เอตัมมังคารมุตตมัง กิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด คารโวจะนิวาโตจา ความเคารพความถ่อมตน สันตุทิจะกตัญญุตา ความสันโดษความกตัญญู กาเลนะธัมมัสสวนัง การฟังธรรมตามกาล เอตัมมังคารมุตตมัง กิจห้าอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ขันติจะโสวะจะสตา ความอดทน ความเป็นคนว่าง่าย สมนานันจาทัสนัง การพบเห็นผู้สงบจากกิเลส กาเลนะธัมมสากัจฉา การสนทนาธรรมตามกาล เอตัมมังคารมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ตาโปจะพรหมจริยัญจา ความเพียรเผากิเลสการประพฤติพรหมจรรย์ อริยสัจจานะทัสนัง การเห็นสรรพสิ่งที่เป็นจริงของพระอริยเจ้า นิพพานาสัจฉิกิริยาจา การทำพระนิพพานให้แจ้ง เอตัมมังคารมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตัง ยสนากัมปติ จิตของผู้ใดอันโลกธรรมทั้งหลายถูกต้องแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหว อาโศกังวิรชังเขมัง เป็นจิตไม่เศร้าโศกเป็นจิตไร้ธุลีกิเลสเป็นจิตเกษมสาร เอตัมมังคารมุตตมัง กิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด เอตาทิสานิกัตตวานะสัพพัทธมปราชิตา สัพพัทธโสติงคัจฉันติ ตันเตสังมังคารมุตตมันติ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ได้กระทำมงคลเช่นมงคลเหล่านี้ ให้มีในตนได้แล้ว จึงเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ในที่ทั้งปวง ย่อมถึงซึ่งความสวัสดีในทุกสถาน ข้อนั้นเป็นมงคลอันสูงสุด ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นโดยแท้ อิติ ด้วยประการฉะนี้แล หันธรรมยังเมตตาภรณังกโรมาเส อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิทุโขโหมิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์ อเวโรโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีเวร อาพยาปโชโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อานิโคโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ถึงสุข สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุญจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล สัพเพสัตตาลัทธสัมปัตติโต มาวิคาชันโต ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพสัตตากัมมสกา กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีกรรมเป็นของของตน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้นำไป เราจะเข้าใจเรื่องของกรรมและไม่สร้างกรรม กรรมเก่าก็ใช้กันไปตามสมควรแก่เหตุแก่ผล และไม่สร้างกรรมใหม่ เท่ากับเป็นการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีในบัดนี้ เพื่อผลที่ดีในเบื้องหน้า และที่สำคัญว่าการไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดจะเป็นเหตุให้ไม่จำเป็นต้องกลับมารับกรรมอะไรอีก การเข้าสู่พระนิพพานเป็นเป้าหมายสูงสุดแก่เราทุกๆคน บัดนี้ ขอท่านทั้งหลาย ตั้งใจตั้งเจตนา ให้เป็นบุญเป็นกุศลเถิด ว่าบัดนี้ เราทุกท่าน ขอให้ได้นึกถึง นึกถึงความตายอยู่เป็นอารมณ์ ว่าชีวิตของเราอย่างไรเสียก็ต้องตายด้วยกันทุกคน จะตายเด็กตายสาวตายแก่ก็ตายทุกคน อย่าหลงอย่าลืมความตาย อย่าลืมนึกถึงความตายอยู่บ่อยๆ เมื่อพระอานนท์พระพุทธเจ้าได้ถามพระอานนท์ว่าอานนท์เอ๋ย เธอได้นึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง วันละหนึ่งร้อยครั้งพระพุทธเจ้าข้า อานนท์เอ๋ย เธอยังเป็นผู้ประมาทอยู่เลย เราซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าเป็นตถาคต เรานึกถึงลมหายใจนึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจ นี่เป็นบทสนทนาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแก่พระอานนท์ เราท่านทั้งหลาย บัดนี้ชีวิตจะรุ่งเรืองหรือร่วงโรย ขอให้อย่าได้ทิ้งการนึกถึงความตาย เพื่อให้จิตได้คลายตัวออกจากความยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นก็ของเราสิ่งนี้ก็ของเรา เมื่อเรานึกถึงความตายอยู่บ่อยครั้ง แต่ไม่ได้นึกถึงด้วยความหวาดกลัวหวาดผวา แต่นึกถึงให้เห็นเป็นสัจจะว่า ใครๆก็ตายด้วยกันทั้งนั้น ทหาราจะมหันตาจะ เยภาราเยจะปัณฑิตา สัพเพมัจจุวสังยันติ สัพเพมัจจุปรายนา พระพุทธเจ้าได้ตรัสแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นหญิงเป็นชายเป็นคนการศึกษามากหรือน้อย เป็นบัณฑิตหรือเป็นคนที่ไม่ใช่บัณฑิตก็ล้วนแต่ต้องไปสู่ความตายด้วยกันทั้งนั้น การนึกถึงความตายบ่อยครั้งบ่อยครั้งมากเข้ามากเข้าสะสมความเข้าใจ ว่าไม่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืนเที่ยงแท้แน่นอน ก็เป็นเหตุให้เกิดบุญกุศล จิตค่อยๆคลายจากความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรา จักได้ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด เมื่อจิตคลายออกจนถึงที่สุดคือความไม่ยึดมั่นด้วยประการทั้งปวง เมื่อชีวิตยังต้องวนเวียนอยู่ก็เจอแต่เรื่องเศร้า ดังเราเคยได้ฟังดาวลูกไก่ ว่าแม่ไก่จะคิดบินหนีตายายไป จะวิ่งหนีเข้าป่าไป ก็ได้ แต่แม่ไก่ก็ไม่ทำ ด้วยความสำนึกในบุญคุณที่ตายายเรียกทุกวันแต่เช้าว่ามากินข้าวสิลูก บัดนี้พระธุดงค์เดินมาปักกลดอยู่ไม่ไกลจากบ้านตายาย ตายายก็จำเป็นต้องนำภัตตาหารไปถวายในวันรุ่งขึ้น ผลหมากรากไม้พืชสวนไร่นา ช่วงนี้ก็ไม่มีผลเลย จะเอาอะไรดูแลพระ สุดท้ายก็นึกถึงแม่ไก่ใต้ถุนบ้านว่าคงจะต้องฆ่าแม่ไก่นี่แหละ แล้วแกงถวายพระเสียเลย อย่าโทษพระเลย พระท่านไม่รู้เรื่องอะไร แต่ตากับยายก็หวังดีเหลือเกิน สุดท้ายแม่ไก่ก็ตาย ลูกไก่ก็กระโดดเข้ากองไฟตายตามแม่ ดังดาวลูกไก่ เมื่อพระธุดงค์ลงกลด ตะวันก็หมดแสงส่องอาศัยโคมทองจันทราลอยขึ้นมายอดเขา ฝ่ายสองยายตาเกิดศรัทธาสงสารพระผู้ภิกขาจารจะอดอาหารมื้อเช้า ครั้นฟักแฟงแตงกวาของเราก็มาตายหมดสองยายตากลัวพระจะอดทั้งสองกลำสดโศกเศร้า ครู่หนึ่งตาจึงเอ่ยว่านี่แน่ยายเอ้ยพรุ่งนี้เช้าตอนแจ้ง เราคงจะต้องเชือดคอแม่ไก่แล้วแกงส่วนยายก็ไม่แย้งตาเฒ่า แม่ไก่อยู่ใต้ถุนได้ยินก็น้ำตารินหลั่งไหลครั้นจะรีบหนีไปก็เสียดายว่าต้องตายเปล่าๆอานิจจาแม่ไก่ยังมีน้ำใจรู้คุณที่ยายตาการุณคิดแทนคุณเมล็ดข้าว มาเถอะลูกมาซบอกมาให้แม่กกก่อนตายขอแม่กกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะตายจากเจ้า เจ้าตัวใหญ่สายสวาทอย่าเกลี้ยวกล่อมน้องๆจงปกครองดูแลให้เหมือนกับที่แม่เลี้ยงเจ้า เจ้าตัวเล็กก็อย่าดื้อดึงดันกับพี่ ฟังพี่เขานะลูก ตื่นเช้าขึ้นมาก็ถูกตาเชือดจนเลือดไหลนองล้าว ฝ่ายลูกไก่ทั้งเจ็ดก็เหมือนถูกเด็ดดวงใจจึงกระโดดเข้ากองไฟตายตามแม่ไก่ดังกล่าว ด้วยอานิสงส์ใจประเสริฐเขาว่าลูกไก่น่ะไปเกิดเป็นดาว ก็เป็นเพียงแค่การอุปมา ยกเรื่องราวประกอบให้เข้ากับดาวเจ็ดดวงคือดาวลูกไก่ เป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้น แต่เพื่อยกตัวอย่างมาสอนคนว่าความกตัญญู แม้นแม่ไก่จะบินหนีจะวิ่งหนีคนไปก็ไปได้ แต่ก็ยังนึกถึงบุญคุณของตากับยายละเนาะ นึกถึงบุญคุณตากับยายเนาะอุตส่าห์ดูแลกันมา บัดนี้ต้องการจะทำบุญด้วยเนื้อของเราก็เอาเถิด แล้วก็ได้สั่งเสียลูกๆไว้ว่าเจ้าตัวใหญ่สายสวัสดิ์อย่าเกลี้ยกล่อมน้องๆนะลูก ปกครองดูแลให้เหมือนกับที่แม่เลี้ยงเจ้า เจ้าตัวเล็กก็อย่าดื้อกับพี่นัก ดูแลกันไปแต่สุดท้ายลูกไก่ก็ไม่ได้เชื่อแม่เลย สั่งที่ไหนล่ะลูกเอ้ยแม่โดนเชือดแล้วก็โดดเข้ากองไฟตามแม่นะลูก ไม่ได้สั่งไว้เลย แต่สั่งให้ดูแลกันไป พี่ดูน้องน้องดูพี่ช่วยดูแลกันไปฝากผีฝากไข้กันนะลูกทั้งหมดเจ็ดตัว เผื่อว่าตายายแก่เฒ่ามากไปกว่านี้ เนื้อของลูกจะได้ทดแทนบุญคุณตากายายในอนาคตได้บ้าง และสุดท้ายลูกไก่ก็มาตายเป็น มาตายตั้งแต่ยังเล็กๆกระโดดเข้ากองไฟเสีย ถูกไฟเผาไหม้จนเกรียมกลมๆกลายเป็นเหมือนลูกปิงปองดำๆอยู่ในกองไฟซะละ อนิจจาลูกไก่ยังมีน้ำใจรู้คุณ แม่ไก่มีน้ำใจรู้คุณ ฝ่ายลูกไก่ทั้งเจ็ดเหมือนถูกเด็ดดวงใจจึงกระโดดเข้ากองไฟตายตามแม่ไก่ดังกล่าว ด้วยอานิสงส์ใจที่ไม่ประเสริฐอาตมาก็เชื่อว่าลูกไก่ก็น่าจะไปเกิดเป็นไข่ดาว ไม่น่าจะไปเป็นดาวอะไรไกลที่ไหนละโยม น่าจะสักประมาณไข่ดาวก็ดีแล้ว แม่ไม่ได้สั่งให้ตายเลยลูก แล้วมาทรยศคำสั่งแม่ทำไม จะมาตายทำไม เขาสั่งให้รักกันดูแลกันเมตตากันก็ทำไปสิ ดูแลกันไป อย่ามาน้อยอกน้อยใจอะไรขนาดนั้นถึงกับแม่ตาย ในเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆเหล่านี้ ก็ประกอบให้เห็นกันได้ว่าสอนเรื่องความกตัญญู ก็ขอเสริมอีกนัยยะหนึ่งให้ดูเป็น สีสันอีกมุมมองหนึ่ง ไม่ได้ตำหนิบุคคลผู้แต่งมาแต่ก่อนเลยแม้แต่น้อย แต่เพียงแค่พูดจากระทบลูกไก่แค่นั้นเองว่าลูกเอ้ย แม่เขาไม่ได้สั่งให้ตายนะลูก เขาอยู่สอนให้อยู่ ด้วยความอดทนไม่มีแม่ก็ต้องอยู่ได้ ไม่มีไม่ใช่ว่าจะทำให้มีไม่ได้ ต้องทำให้มีให้ได้ แม้กำลังแขนกำลังขาจะอ่อนแรงในวันนี้ เดี๋ยววันหน้าก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาเอง อดทนนะ ชีวิตเราก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้แล้วนะโยม ถ้าเราได้ฝึกปฏิบัติจน เข้าถึงซึ่งการปล่อยวางถึงที่สุดจิตหลุดพ้นได้ เพราะ ได้ฝึกฝน ให้จิตเห็นความเกิดดับอยู่เสมอ จนจิต ไม่ไปสร้างภพ ไม่ไปมีอารมณ์ใดๆ ไม่ต้องไปเกิดเป็นลูกไก่ไปเป็นตาไก่ยายไปเป็นพระธุดงค์ไปเป็นใครที่ไหนยังไงไม่ต้องไปเป็นอะไร เพราะหยุดการปรุงแต่ง เมื่อจิตไม่มีการปรุงแต่ง จิตนี้ก็ไม่สามารถมีที่ไปเกาะไปยึดตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส การปรุงแต่งรูปนามให้เกิดขึ้นใหม่ก็ไม่สามารถทำได้ นั่นคือการเข้าสู่พระนิพพาน บัดนี้พอสมควรแก่เวลา ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจไหว้พระ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยคุณังอหังวันทามิ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขมีความเจริญ รุ่งเรืองในธรรมทั้งทางโลกทางธรรมขอให้เจริญเจริญทุกทุกท่านเทอญ